สวัสดีครับ สวัสดีทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการอัดคลิปนะครับ เพราะว่าครูเอกติดภารกิจ อบรมนะครับ อบรมเนี่ยแหละ อบรมเกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวกับทางการศึกษานะครับ ปกติจะมาตอนสายๆสิบโมงนะ แต่วันนี้ครูเอกแบบ เขามีประชุมอะ <laughs> มีอบรมก็เลยตอนเช้านะครับ ก็เลยต้อง รีบนะครับมาอัดคลิปให้ทุกท่านก่อน สายๆก็ไม่ได้เจอกันนะ วันนี้อาจจะไม่ได้ทักทายกันนะครับอ่ะส่วนทางชั้นเรียนอ่ะส่วนทาง channel YouTube นะครับ เจอกันทุกวันอยู่แล้วครับ เจ็ดโมงเช้าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่สามนะครับ โอเคนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เวลาน้อยนะ <laughs> กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่ม แปดเก้าหกสาม นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าบริหารสไตล์ฉันอ่าบริหารสไตล์ฉันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับ เลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ด้วยกันนะครับ ก็มีแปดเก้าเก้าแปดนะครับหกเก้าเก้าหกแล้วก็สามหกหกสามนะครับ สามคู่นี้ครูเอกก็ทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับภาพรวมนะครับ กลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ สามารถแบ่งเป็นกลุ่มสามตัว ซึ่งจะหามากลับไปชมกันได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ หกเก้าแปด แปดเก้าหก แล้วก็ สามหกเก้า เก้าหกสาม นะครับ กลับไปชมกันได้นะครับ ภาพรวมอ่ะ เมื่อวานเมื่อวานมีคนสอบถามมันเข้ามาว่า เอ๊ะครูเอกครับ เลขสามตัวเนี่ยนะครับ มันสลับกันแล้วมันจะมีภาพรวมเนี่ยเหมือนกันไหม ถ้าจะบอกว่าเหมือนกันคงไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าอ่านไปทางเดียวกันเนี่ยหมายถึงว่าภาพแบบ หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นตามตำแหน่งเลยเนี่ยไอ้สามตัวมันก็ไม่เหมือนกันหรอกครับ แม้กระทั่งสองตัวเองก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นภาพรวมเนี่ยถ้าเป็นเลขคู่นะครับถ้าเป็นเลขสองตัวนะ ก็จะไปในทางเดียวกันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นเลขสามตัวเนี่ยก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเลขมันห่างกันไม่กี่ตำแหน่งนะครับ สลับกันแค่ที่เดียวสลับกันแค่อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยทำไมคุยถึงทำ ยอมทำแยกออกมา เพราะว่าพอมันสี่ตัวเนี่ยหัวกับท้ายมันห่างกันถึงสอง สองตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้น ความที่จะแบบเออไปในทางเดียวกันมันเป็นไปได้ยากมาก อย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับแปดเก้าหกสามเนี่ย แปดอยู่ท้ายกับหกกับสามอยู่ท้ายเนี่ยมันมันคนละเรื่องกัน มันไกลกันมากนะครับ ถ้าอย่างในชั้นเรียนจะทราบดีว่ามันตำแหน่งมันก็ไกลกันมาก มันอ่านไปไม่เหมือนกันไม่ได้นะครับ ก็ครูเอกก็เลยมาทำแยก แล้วก็สลับกันแค่ตำแหน่งเดียว เนื่องจากว่าเราอ่านตามตำแหน่งแล้ว มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเออ เอาแบบสลับกันก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นคลิปที่ยาวมากนะครับ หมายถึงว่าจำนวนจำนวนรีวิวมันจะเยอะ อี พี นี่อาจจะเกินอาจจะเกินหลักพันไปเลยอะ <laughs> นะครับปกติสองตัวสามตัวเนี่ยไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ อี พี เนาะแต่นี่เอาอีกนานครับหลายทำได้หลายปีเลยแหละ <laughs> นะครับขอมาแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับอ่ะอันนี้อธิบายเข้าใจกันก่อนนะครับอ่ะมารีวิวเลขกลุ่มนี้กันนะครับเลขกลุ่มของเรากันนะครับ โอเค แปดเก้าหกสามนะครับครูเอกขอพูดเป็นด้านหน้าก่อนละกันเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นถ้าเป็นสไตล์ของครูเอกคุณจะชอบลักษณะของเลขเลขแนวบริหารนะมันอยู่ด้านหน้าเพราะได้มันจะได้เรื่องของการสะท้อนในมุมของเวลาคนเข้ามาจะเป็นคนที่ดู ดูมีบารมีดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเห็นปุ๊บคนอื่นเห็นปุ๊บอยู่ข้างนอกเนี่ยสมมติว่าจะเป็นศูนย์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ หก แปด เก้า หก สามหรือว่าจะเป็นศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สามอย่างเงี้ย ก็ก็ดูแบบ ก็ดูแบบเป็นผู้นำดูมีความแบบมีบารมีมีออร่ากับตรงนั้นขึ้นมาเช่นเดียวกัน หลายคนมองว่าแล้วมันจะดุไหมครับครูก็ไม่ดุครับ บางคนก็ไม่ดุนะแต่บางคนก็จะมีลักษณะของเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอ่ะ มันเป็นคนที่ ไม่ชอบเวลาเดินอ่ะเวลาเดินเวลาเจอใครเงี้ยเขาจะแบบไม่ชอบเดินตามหลังใครอ่ะชอบอยู่คนเดียวหรือไม่ก็อยู่นำใครบุคลิกก็จะเดินแบบนั้นเดิน เดินแบบให้ดูสง่าผ่าเผยนะครับแต่ข้อดีของกลุ่มนี้ก็คือมันมีเก้าหกสามที่อยู่ด้านหลังซึ่งจะเป็นการเข้าไปถึงตัวตนเขาแหละเขาเป็นคนกระฉับกระเฉงแต่งตัวดีดูแลร่างกายดีนะครับแล้วก็ โอ้ดูแบบมีออร่าหนักเข้าไปอีกกลายเป็นลักษณะของผู้นำที่ดูดึงดูดดูเข้าถึงบุคคลได้ง่ายดูเข้าถึงคนได้ง่ายนะครับแล้วก็มันก็มีแนวที่ไปในทางของเลขเสน่ห์ด้วยนะครับทำให้แบบคนก็เข้าถึงได้เป็นผู้บริหารหรือเป็นลักษณะของผู้นำที่คนสามารถ เข้าถึงตัวเขาได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมีผลไปต่อเรื่องอื่นเช่นเรื่องความรักอะไรพวกนี้นะครับหน้าที่การงานก็ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เข้ามาหาคุณก็จะเป็นลักษณะที่งานที่มันค่อนข้างจะใหญ่ ค่อนข้างจะเป็นงานที่คุณสามารถจับต้องได้อ่ามันสามารถจะแบบเอ้ย ต่อยอดไปได้เรื่อยๆอันนี้คือแถวด้านหน้านะบุคลิกด้านหน้านะครับผมอ่ะมาแถวด้านท้ายนะครับเป็นที่มาของ ชื่อบริหารสไตล์ฉันนะครับของกลุ่มเลขนี้เลยแล้วกัน นะครับลงท้ายสามอ่าลงท้ายสามเมื่อวานเราเจอไปละลงท้ายสามนะครับเมื่อวานเราเจอไปละ ข้อเด่นมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดขั้นเซนส์นะครับเป็นความตัดสินใจว่าเเห็นชอบแล้วอยากจะทำก็ทำประมาณนี้นะครับแต่ทีเด็ดก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกเมื่อวานเป็นเลขห้านะครับวันก่อนเป็นเลขห้านี่เป็นเลขหก คราวเนี้ย สิ่งที่เขาตัดสินใจอะไรที่ความความกล้าของเขาหรือว่าที่เขาตัดสินใจไปอ๋อลืมบอกไปข้อด้อยของเลขสามคือบางทีเขาก็จะแบบอยากทำอะไรก็ทำอ่ะ มันจะติดประมาทนิดนึงนะครับ พอตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกความคิดไอเดียสร้างสรรค์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมักมาตอบโจทย์ได้ว่าไอ้ที่ทำเนี่ย ฉันทำเพื่ออะไร ฉันทำไปทำไมที่จะตอบโจทย์ตัวเองนะครับ ภาพมันเลยออกมาดีมันไม่หลอกแบบทำอะไรก็สบายใจตัวเอง ถามว่ามันดูเห็นแก่ตัวไหมก็ระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็ทำเลยไงเขาไม่ได้สนใจว่า จะต้องมาแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นมันต้องเป็นตัวฉันทั้งหมดคือคือไม่ขนาดนั้น คือเขาก็มองภาพว่าไอ้คนอื่น สนใจอะไรเขาก็ไปสนใจสิ่งนั้นแต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่เขาสนใจด้วยต้องผนวกกันมันก็เลยเป็นสไตล์ของเขาเองว่าโอเคจะต้องประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่แบบไปตามคนอื่นหมดเลยเขาเป็นคนบางคนถ้าเกิดว่าเป็นเลขสามท้ายแต่ว่าเป็นเลขอื่นข้างหน้าเนี่ยอย่างเช่นแปดสามอย่างผมเนี่ยผมใช้ผมก็เห็นอะไรน่าสนใจผมก็สนใจไปหมดอะใครสนใจก็ผมก็สนใจด้วยอะไรเงี้ยจะมีสไตล์แบบนั้นแต่อันนี้คือเขาสนใจเฉพาะสิ่งที่เขาสนใจด้วยอ่ะคนนี้สนใจนี่อ่ะเขาไปด้วยแต่ผมจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะโอเพนเพราะผมลงท้ายแปดสามอ่ะ ผมจะคนงานที่แบบใครสนใจไปดูที่เขาสนใจทำไมสนใจอย่างไร เป็นคนแบบอยากศึกษาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นหกสามคือ ถึงคนอื่นจะสนใจ ถ้าเกิดว่าตัวเขาไม่สนใจเขาก็ไม่สนใจมันก็จะเป็นสไตล์เขาเองมันก็กลายเป็นการตัดสินใจอะไรมันจะตอบโจทย์ตัวเขาเอง นะครับ ถามว่าโอเคไหมคุยก็ชอบนะ เพราะว่าเอาไอเดียตัวเองไปใส่กับสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยไม่ใช่เอาเฉพาะ ใครชอบก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออมันก็ดูเป็นคนอื่นเกินไปแต่นี่มันเป็นสไตล์ตัวเองนะครับตำแหน่งต่อมานะครับ เป็นเลขเก้านะครับ พอสิ่งที่เขาคิดอยากจะทำแล้วเนี่ยมองเห็นอ่ะได้ตอบโจทย์ตัวเองละ เขาจะไปต่อยอดได้เก่ง นำเสนอคนอื่นได้เก่งไปถึง แนวทางว่าเอ้ยสมมุติว่าใครจะถามว่าไอ้คนเก้าหกสามเนี่ยอยากทำอะไรอยากนู่นนี่นั่นอะไรเขาจะตอบก็ตอบได้เขาเห็นมองภาพแล้วก็นำเสนอว่าอ๋อผมชอบแบบนี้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 นะครับ คือถามว่าจะเป็นคนที่จับทางได้ง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เพราะว่าเขาจะมีสไตล์ของเขาเองด้วยจะไม่ได้แบบว่าตามคนอื่นด้วย คนที่จะจับทางได้ก็ต้องมองว่าเอ้ยไอ้นี่มันชอบอะไรมาก่อนประมาณไหนนู่นนี่นั่นอะไรค่อยว่ากันอะไรเงี้ย นะครับ ก็ ห้าสิบห้าสิบแล้วกันในเรื่องของการจะจับทางคนเลขนี้นะแต่เขาก็พลิกได้ตลอดแหละเขาเป็นคนที่แบบถ้าฉันอยากจะได้จริงๆมันก็ต้องไปทางที่ฉันอยากได้ แต่ถ้าฉันไม่ได้อยากได้จริงๆถึงคุณจะมาให้ฉันไปทำฉันก็ไม่ทำอะไรประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปดคราวนี้ เป็นตัวเอง ตัดสินใจอะไร ได้หมดนะครับมีแนวทางที่จะเอาไปนำเสนอใครก็ได้หรือว่าอยากจะแสดงตัวตนอย่างไร แล้วคราวนี้ทำจริงจัง เลขแปดอะอยู่ข้างหน้าวิธีพื้นฐานของการทำงานไปอยู่ข้างหน้าปุ๊บ เขาทำอะไรจริงจังเสมอ มีรูปแบบชัดเจนใครอยากทำอะไรในสไตล์แบบนี้เขาสามารถจัดการให้ได้หมด ถ้ายิ่งเขาเป็นหัวหน้านะหรือเขาเป็นบทการนักบริหารนะผู้บริหารนะ สิ่งที่เขาจะทำสิ่งที่เขาจะนำเสนอมันต้องเป็นแนวทางของเขาเท่านั้น นะครับเป็นต้องเป็นแนวทางอ่ามันต้องไปแบบนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาทำงานกับคนได้เก่งแล้วสามารถนำเสนอแนวทางคือเป็นคนที่พาลูกน้องไปในสิ่งที่ตัวเองอยากให้เป็นได้เก่ง ไปทางตัวเองอ่ะอืมได้เก่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นในองค์กรอะไรก็ตามที่มีคนคนนี้เป็นเป็นหัวหน้าหัวหน้าทีมหัวหน้าอะไรเงี้ย มักจะประสบความสำเร็จจากการที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ได้ทำในสิ่งที่วางไว้อย่างตั้งใจนะครับแต่ข้อด้อยก็คือบางทีเนี่ย มันก็ต้องไปไฟกับคนอื่นอย่างเงี้ยเกิดคนอื่นเขามีแนวทางที่มันเยอะแยะหลากหลายแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องมีความชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะ ซึ่งมันต้องแข่งกันแบบ ต้องมีไอเดียปุ้งปังปุ้งปังหลากหลายนะกลุ่มนี้อาจจะ อาจจะด้อยตรงนั้นแต่สิ่งที่เขาได้เลยเขาตั้งเป้าว่าสมมุติว่าเขาอยากจะมีมีบนในบริษัทอยากแปลว่าประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ เป็นหลักอะไรเงี้ยไอ้แปดเก้าหกสามนี่จะทำได้ดีแต่ถ้าบริษัทตั้งว่าอ่าคุณไปบริหารเรื่องนี้แล้วก็ให้มันต่อยอดไปได้หลายๆทางเยอะๆเนี่ย แปดเก้าหกสามอาจจะทำได้ไม่ไม่เก่งเท่าเลขอื่นแต่ว่า ถ้าจะเอาความสำเร็จอะ คือแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าถ้าเอาความสำเร็จในในแนวทางที่ชัดเจนเนี่ยแปดเก้าหกสามทำได้ดี ทั้งทั้งที่มันอาจจะแบบว่าดูแบบเอ้ยมีแนวทางเป็นของตัวเองมากแต่นี่บริษัทเขาต้องเล็งมาแล้วว่าไอ้คนคนเนี้ย ถ้ามันอยากจะทำอะไรมันทำได้แน่ๆ อันนี้คือหมายถึงถ้าเป็นลูกน้องในบริษัทนะแต่ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทเองอันเนี้ยผมชอบ ตรงที่ว่าเขาสามารถบริหารจัดการในสไตล์ตัวเองได้แม้กระทั่งเมื่อวานผมได้มีโอกาสไปคุยกับคนในวงการเบอร์นะครับก็เป็นสิบปีแล้วรู้จักกันนะไม่ได้เจอกันเมื่อวานก็เลยไปพบปะกัน ชื่อคุณโหน่งนะครับคุณโหน่งก็มีแนวทางที่ชัดเจนที่เป็นของตัวเองนะคุณโหน่งเป็นคนที่มองภาพ เห็นว่าเออ คุณโหน่งไม่ได้ใช้เบอร์นี้นะครับแต่ผมอาจอาจจะอธิบายเป็นสไตล์ของแกให้เข้าใจว่า เขาเป็นคนที่ เขาเห็นสิ่งที่คนอื่นทำแหละแต่รู้สึกว่าเอ๊ะ ช่องทางเนี้ย ไม่มีใครทำ เขาจะไปทำตรงนั้น ซึ่งมันจะมีความต่างมันจะเป็นความตัวของเองว่าเออไม่มีใครทำไปทำตรงนั้นดีกว่า แล้วก็ทำในสิ่งที่อยากทำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่อยากทำก็ คือเขาอาจจะ คงบอกธุรกิจไปได้เดี๋ยวมันจะเกิดศัตรูเนาะเออ อยากทำอันเนี้ยที่ที่แกเห็นว่าเออมันเป็นธุรกิจที่เชิงแบบ อ่าต้องใช้ต้องอาศัยความชอบของคนหน่อยนะครับถึงจะเข้ามาถึงตรงนี้ได้แกบอกว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนทำแล้วผมก็ชอบตรงนี้อยู่แล้วด้วย ผมก็เลยจะทำตรงนี้พัฒนาต่อยอดให้มันกลายเป็นสิ่งที่มีคนสนใจผมว่ามันน่าจะเป็นไปได้ก็เหมือนเราเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคนอยากจะทำเอ้ยมีคนสนใจในสิ่งที่เราสนใจด้วยแล้วก็มามันอาจจะดูแคบนะครับแต่ว่าคุณจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ในในครบวงจรของคนที่สนใจในเรื่องนั้นนะ แปดเก้าหกสามเนี่ยทำได้ดี นะครับแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำในสิ่งนั้นให้สำเร็จ ได้เก่ง นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเขามีความกระตือรือร้นในตัวเองค่อนข้างสูงอ่ะคุณอย่าลืมว่าแปดก็ด้วยสามก็ด้วยแปดหน้าแปด สามท้ายเลขของคนที่แบบ active ตลอดเวลาแล้วแล้วแถมมีหกเก้าตรงกลางอีก มันก็คิดมันก็ทำอะไรไปตลอดนึกออกใช่ไหมครับเป็นคนที่หกเก้าเนี่ยจุดเด่นก็คือเขาเป็นคนที่ชอบ ชอบขับเคลื่อนองค์กรอ่ะ สิ่งนั้นให้มันเป็นไปเรื่อยๆนะครับหกสามก็มีความเก่งกาจมีความเป็นตัวเองมีความตัดสินใจอะไรต้องเป็นแนวทางที่โอเค ถ้าผมสนใจเรื่องนี้ผมทำแน่ๆผมก็เต็มที่นะครับแปดเก้าก็เด่นเรื่องการบริหาร มองภาพรวมแล้วผมถือว่ากลุ่มเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะการทำงานการจัดการนู่นนี่นั่นเนี่ยดีมากนะครับแต่มันจะมีเรื่อง drop นะครับ เรื่อง drop อยู่นิดหน่อยที่ต้องระวังนิดนึงนะครับก็คืออย่างแรก เลขกลุ่มนี้เป็นคนที่ฟังเยอะๆแล้ว ฟังเยอะๆมันอาจจะเขวได้ ถ้าฟังเยอะๆแล้วสมมุติว่าเราสนใจเรื่องนี้แล้วมันมีคนจับทางได้ว่าเราสนใจเรื่องนี้ เขาก็จะมาพลั่งพลูเขารู้ว่าเอ้ยเราชอบนี่เขาจะพูดพูดเราก็จะชื่นชอบไปด้วยคือให้ใช้สติในการตัดสินใจหลายอย่างที่คนอื่นเขาพูดมาอาจจะโดนใจเรา แต่เรามีความรู้สึกแบบเอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดมีความรู้สึกแบบ ตามเขาไปมากๆมันจะไม่เป็นตัวเองละพอไม่เป็นตัวเองปุ๊บมันอาจจะโดนดึงไปทางนั้นได้อันนี้ก็ต้องระวัง แต่ถ้าถ้าระวังได้ก็คือจบเลยนะครับแต่ถ้าเอ้ยให้ระวังเรื่องนี้ไว้เรื่องความเชื่อคน ถ้าไม่เชื่อคนได้จะดีมาก จะดีมากนะนี่มีความคือคงความเป็นตัวเองอ่ะให้มันเต็มเปี่ยมไว้อย่างนั้นแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเลขมวลชนด้วยทั้งแปดทั้งสามมันมีอยู่ในในในกลุ่มเนี้ยนะครับมันอาจจะเป็นคนที่เจอคนเยอะแยะมากมายมันอาจจะเป็นที่แบบว่าเออต้อง ตามสิ่งที่โลกมันเป็นอยู่ตามเทรนด์ตามอะไรพวกเนี้ยตามไปแล้วให้ระวังตามไปแล้วให้ระวังนะครับ อ่ะ เรื่องที่สองก็คือเนื่องจากคุณเป็น เลขที่เกี่ยวกับการบริหารเนี่ยได้ทำงานกับคนแน่ๆเพราะนั้นลูกน้องลูกน้องอะไรอ่ะก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ แล้วเรามีพลังในการ power ในการทำงานเยอะอย่างเงี้ยถ้าเจอลูกน้องขี้โกงขี้เกียจอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเหตุให้แบบเอ้ยเธอนี่นะอาจจะมีอาการแบบนี้ได้ต้องทำนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ลูกน้องบางคนก็อาจจะไม่อันนั้นนะแต่ผมว่าก็เป็นมุมดีที่ว่าไอ้ขี้เกียจก็ออกไป <laughs> อย่าอยู่เลยนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ ให้ระวังว่าเอออาจจะมีเหตุให้มันทะเลาะกับลูกน้องลูกน้องได้เพราะเราเป็นคนต้องแบบต้องได้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับอ่ะมีข้อ drop นะครับก็ลองลองพิจารณาดูว่าตอบโจทย์ตัวเองไหมนะครับผมอ่ะคราวนี้ มาเรื่องเสริม อันนี้ก็เป็นเรื่องเสริมที่ต้องระวังก็คืออย่างแรกนะครับเรื่องของการเงินการเงินก่อนไอ้เรื่องหาไม่ต้องสืบ หาเก่งมากเต็มสิบผมให้สามสิบเลย <laughs> โอ้ขยันขนาดนี้ ตั้งใจหาขนาดนี้มันต้องได้มันต้องมีแหละนะครับแต่ว่าข้อด้อยคือการใช้นะครับ คือเมื่อไหร่ที่แบบไปตรงเบนเปลี่ยนเอออยากได้อย่างเนี้ยอยากทำมันเนี่ยโอ้ทุ่มเต็มที่เลยนะ อ่าถ้าเอาเรื่องเล็กก่อนอยากได้ iPhone อย่างเงี้ย iPhone ก็เต็มที่ครับจะรุ่นไหนก็เอาอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะนะครับเพราะนั้นให้ระวังการใช้จ่ายนะครับจัดการให้ดีบริหารจัดการให้ดีแล้วก็เตือนตัวเองว่าเอ้ยมันไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกอะไรเงี้ย ใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นเราจะดีมากนะครับการเงินก็จะแบบมาอู้ฟู่เลยนะครับผมอ่ เรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก เป็นคนที่มีเสน่ห์นะถ้าถ้าแบบว่ายังไม่มีคู่เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนได้ดีแต่งตัวดีโอ้บุคลิกแบบนี้ใครๆก็ชอบ อบอุ่นดูเข้าถึงง่ายดู เข้าถึงไปแล้ว สามารถดูแลคนอื่นได้ทั้งชายทั้งหญิงนะอืมผมว่าเป็นเลขที่ดูค่อนข้างดึงดูดทางเพศอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าข้อด้อยคือเรื่องอารมณ์ เขาจะมีความเป็นตัวเองสูงฉันจะอย่างนี้ฉันจะอย่างนั้นคือชอบ ชอบสั่งอ่ะชอบสั่งชอบบังคับชอบอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากถ้าอยากอยากจะเป็นผู้นำใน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 คนกับคนรักตลอดเวลา อยากกินนั่นอยากกินนี่อยากทำนั่นอยากทำนี่ก็คืออยากให้คู่รักทำตามอะไรอันนี้ก็จะมีอาการประมาณนี้อยู่นะครับอันนี้ให้พิจารณาว่าอ่าชอบไหมลักษณะสะท้อนประมาณนี้ชอบไหมนะครับไม่ชอบให้ใครสั่งแค่นั้นแหละนะครับแปดเก้าหกสามแต่ถ้าถามว่าถ้าเขาเกิดอยากจะรักใครหรืออะไรเนี่ยเขาก็พร้อมเปย์นะเขาก็ข้อดีคือเขาก็สายเปย์นะครับท่านใดที่มีแฟนหรือว่ามีคนรักเป็นเลขเลขกลุ่มเนี่ย คือก็ยอมยอมนางหน่อยนะครับเดี๋ยวนางก็จะนั่นกลับมาเอง <laughs> จะเปย์เรากลับมาเองนะครับเอาใจหน่อยประจงประจบหน่อยก็ได้ละนะครับประมาณนี้อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ ก็ไม่ทราบว่าตอบโจทย์ ชั้นเรียนที่ขอมากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ยังขอในชั้นเรียนนะครับ ขอชั้นเรียนที่ขอมาหรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ช่องครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงนะครับมั่งมีร่ำรวยเงินทองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ